ใช่ครับบรรยากาศการรับสมัครวันนี้ถือว่าเป้าไหมคะเราเรื่องประชาชนขึ้นมา
ก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่วันนี้แสดงออกด้วยบรรยากาศอย่างอบอุ่นนะครับมาอย่าง แน่นหนาฝาคั่งครับกันหลายคนแล้ว ออกผ่านยอดบริจาค ที่ตอนนี้ด้านหลังผมก็น่าจะทะลุ 16 ล้านบาทไปแล้วนะครับรวมถึงยอดสมัครสมาชิกที่ปัจจุบันน่าที่ประมาณ 26,000 คน ครับก็ต่อครับก็ผมการแสดงออกว่าพรรคประชาชนเป็นของประชาชนเพื่อประชาชนจริงๆครับ
จากที่บอกว่าตั้งเป้าไว้ว่าจะได้100,000ภายในเดือนนี้ มีการตั้งเป้าใหม่นะคะจากที่ เห็นตอนนี้ค่ะเห็นบรรยากาศตอนนี้มีการตั้งเป้าใหม่หรือยังคะ
ครับ ครับก็จริงๆไปต่อเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าถ้าเมื่อก็ตามที่ครบเป้า1คนเราก็คงไม่ได้ปิดรับสมัครก็ยังขยายฐานสมาชิกไปได้เรื่อยๆนะเป้าหมายของเราเนี่ยเราต้องการสร้างแนวร่วมให้มากที่สุด หมายในการเลือกตั้ง 2570 ที่เราอยากสร้างรัฐบาลในการเปลี่ยนแปลงครับ
จากนี้ไปเราจะมีการเป็นแคมเปญที่แบบเหมือนอย่างนี้ไปเดินสายตามจังหวัดต่างๆที่ภูมิภาคต่างๆยังไงบ้างคะ
ครับมีแน่นอนครับอย่างตัวผมเองเนี่ยเดี๋ยวบ่าย 2วันนี้ก็ออกเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับรวมถึงทีมงานจังหวัดสาขาพรรคนะครับที่ปัจจุบันเรา ได้มีการประชุมกรรมการบริหารไปเมื่อวานแล้วนะครับออกระเบียบต่างๆเพื่อให้ไปต่ออย่างไร้รอยต่อเพื่อที่จะสามารถแต่งตั้งทีมงานประชาชนประจำจังหวัดสาขาพรรคต่างๆได้เพื่อให้ขับเคลื่อนงานต่างๆเนี่ยไปอย่างได้ไม่สะดุดครับ
อย่างแผนการเลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลกนี่เราทำยังไงอะไรยังไงต่อไปแผนการ
เมื่อเช้าสดๆร้อนๆเลยครับก็เพิ่งมีการคณะกรรมการสรรหานะครับแล้วก็มีตัวผู้สมัครเป็นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอความชัดเจนรอประกาศอีกครั้งครับ
ก็คือผู้สมัครนี่คือเป็นผู้สมัครที่เราเตรียมไว้ล่วงหน้าเพื่อไปอยู่กับพรรคสาขาไว้แล้ว
ครับก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่แสดงออกว่าเราเองมีความพร้อมนะครับวันนี้เนี่ยมาอยู่ในพรรคประชาชนนะครับทั้งการเวทีที่ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมรวมถึงระบบการบริจาคระบบการสมัครสมาชิกก็ทุกอย่างเดินหน้าต่ออย่างไม่สะดุดครับ
ทางพรรคเองตอนนี้มีการเคาะตำแหน่งรองประธานชิงส่งชื่อชิงไหมครับ
ต้องรอในที่ประชุมสสนะครับก็เรื่องนี้มีการหารือกันอยู่ว่าคาดว่านะครับยังไงก็ตามเราน่าจะมีการส่งแคนดิเดตนะครับเพื่อชิงเพื่อยืนยันว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1เนี่ยในฐานะที่เราเป็นพรรคที่มีจำนวนเก้าอี้มากที่สุดก็ควรที่จะมีสิทธิ์ในการ เข้าชิงตำแหน่งเก้าอี้ด้วยแล้วก็เป็นการดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่จะได้รับฟังแคนดิเดตที่จะได้แสดงวิสัยทัศน์ในสภาผู้แทนราษฎรครับ
ส่วนตำแหน่งของพวก กรรมาธิการต่างๆมีผลกระทบอะไร
ครับ เรื่องนี้เดี๋ยวอาจจะต้องรอการหารือภายในวิปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลังจากที่จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนมีจำนวนลดลงแล้วเนี่ยจะส่งผลต่อจำนวนเก้าอี้ต่างๆในกรรมาธิการอย่างไรบ้าง
ในส่วนของวิปฝ่ายค้านนะคะต้องมีการตั้งคณะกรรม
ตำแหน่งวิปนะครับยังสามารถทำหน้าที่ไปได้อย่างคงเดิมนะครับอันนี้ก็ปรึกษาทางสำนักงานกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรแล้วว่าตำแหน่งวิปของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยแต่งตั้งโดยประธานรัฐสภานะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็สามารถทำงานต่ออย่างไม่สะดุด
จำนวนโควต้าของกมธเนี่ยเราคิดว่าจะต้องมีจำนวน เท่าเดิมจากตอนที่ก้าวไกลไหมครับผมเพราะว่าตอนนี้จำนวนสสของเราก็ลดลงนะครับผม
ครับ ก็ตอนนี้อย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับเดี๋ยวรอคำนวณดูก่อนนะครับว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างยังไงเดี๋ยวขอรอความชัดเจนอีกนิดนึงครับ
แต่ว่ากรรมาธิการที่เรายืนยันว่าจะต้องเป็นของพรรคประชาชนเนี่ย เรามีในใจไหมคะว่าต้องเป็นกรรมาธิการไหน
ครับผมคิดว่าเดี๋ยวรอหารือในที่ประชุมสสก่อนนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวพอคำนวณเรื่องของสัดส่วนอะไรออกมาชัดเจนถ้าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยยังไงก็อาจจะต้องมีการหารือกันภายในพรรคว่าเก้าอี้ไหนที่เราจะจัดลำดับความสำคัญอย่างไรบ้างครับ โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ